กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีแฟมิลี่
ประชันเสียงดีนะฮะคุยกับตัวแทนจากพระนครศรีอยุธยาก่อนนะฮะเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพันจ่าอากาศเอกนรชัยกฤษณเกตกุลสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
ปรับปรุงห้องสมุดที่ยังถูกน้ำท่วม
ท่วมครั้งก่อน
ท่วมครั้งก่อนครับงบประมาณยังมาไม่ทั่วถึงครับ
ห้าสี่นะพี่ตอนห้าสี่เหรอ
เอาใจช่วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ทำห้องสมุดเนาะ
ราชบุรีคุยกับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านสิงห์ครับคุณพิสุดาลิ่มคำปั่นทองสวัสดีครับจะไปทำอะไรครับ
เงินตรงนี้นะคะจะไปให้เด็กในหมู่บ้านได้สานต่อตุ๊กตาของบ้านสิงห์นะคะเป็น
เย็บตุ๊กตากัน
ครับ
โอท็อปนะคะ
โอเคครับ
อ่า
ค่ะ
เตรียมเพลงอะไรมาลูก
กระต่ายออนจันทร์ค่ะ คุณกระต่ายขาวดาวรุ่งค่ะ
อ่านั่นฝั่งแตนน้องฟ้าล่ะคะ
น้องฟ้า
เพลงส่งข่าวทิดมั่นค่ะ ในเวอร์ชั่นของพี่ฝนธนสุนทรค่ะ
ฝนธนสุนทรพบกับเขาครับ
มาฟังจากราชบุรีน้องฟ้าส่งข่าวที่มั่นครับ
เชิ ญ
ทิดเอ้ยทิดมันคนซื่อประจำสุพรรณบุรี ได้ข่าวไปได้แฟนดีเป็นลูกเศรษฐีอยู่ที่เมืองกาญ ทิ้งสาวบางลี คนนี้อยู่ที่สุพรรณ ใจอ้ายใจของทิดมันมาตัดสัมพันธ์กันได้ลงคอ ลืมเมื่อวันเที่ยวงานวัดป่า เราสองสัญญา สาบานในโบสถ์ด้วยกัน ถึงวันเราแก่ จนเดินอยากแยกอยากยัน เราสองจะไม่จากกันแล้วยายทิดมันลืมคำสัญญา ทิดเอ้ยทิดมันเมื่อไรจะกลับสุพรรณสักที ไปอยู่เมืองกาญบุรีคิดถึงบางลีบางหรือเปล่านะ สาวชาวบางลีคนนี้นั่งกินน้ำตา นั่งร้องไห้อยู่ปลายนาเมื่อลอยคอยหา ทิดมา สุพรรณ เสียงวิงวอนอ่อนหวานขอทานศรัทธาแฟนเก่าไม่ได้มา ตั้งตาชมกระต่ายกระต่ายน้อยตัวนี้ยังไม่มีที่หมายอยากรู้จักฝากใจ เหมือนกระต่ายไม้ จันทร์ แฟนทุกท่านเหมือนจันทรา จากฟ้าข้าฝัน โท นายกระต่ายนั้นรอดวงจันทร์หวานใจ ส่องแสงเจิดจ้า ชายตามองกระต่ายอ่อนแฟนแสนอ่อนใจ เหมือนกระต่ายอ่อนใจ
เอาน้องฟ้าก่อนแล้วกันนะคะ น้องฟ้าเป็นคนที่เสียงหวานนะคะ
ครับ
ร้องเพลงชัดถ้อยชัดคำอันนี้เป็นข้อดีมากๆนะคะฝึกเรื่องการแสดง
ครับ อืม
ตีความหมายของของพี่รู้สึกว่าฟ้าเก้ๆกังๆ
เพิ่มเข้าไป
ไม่รู้จะเอามือไปไว้ไหน
อืม
ในส่วนของแตนนะคะลีลาน่ารักยักคิ้วหลิ่วตาหมายถึงการอ้อน
อืม
อันนี้คือการตีความเรื่องของเนื้อเพลงทำได้ดีมากนะคะ
อืม
เพลงนี้พี่ว่าร้องยากแล้วแตนก็ทำได้ดีมากด้วยค่ะ คือเล่นท่ายากก็ทำได้ดี
ฟ้านั้นมีต้นทุนเสียงที่ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวิชาจะน้อยไปหน่อย หรือว่ามีครูที่ดีแนะนำ
ครับอืม
น่าจะพัฒนาได้ไกล ส่วนแตนนั้นเก่งมากอย่างที่พี่หอมบอกว่าเป็นเพลงยากถ่ายทอดได้ดีมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีนะคะ น้องฟ้านะคะ
ครับ
พี่ชาหนูมากเลยนะคะ
ทำไมเรื่องอะไรฮะ
ได้เป็นทหารจริงๆแล้วพี่ก็ชอบเหมือนกัน
อ๋อ
พี่เคยใฝ่ฝันว่าอยากสักวันหนึ่งอยากเดินเข้าไปในกองพันทหารอะไรเงี้ย ฮะ
ทำไมล่ะ
เข้าได้เขาไม่ได้ห้าม
ไปเที่ยวเขาได้เลยเขาไม่ได้
เขาไม่
เข้าไป
ห้าม
ได้เหรอคะ
ได้
ครับ
ว้ายหอมเราไปกันไหมหอมเราไปกันไหม สำหรับเพลงในวันนี้นะคะมันจะมีท่อนต่ำแล้วก็ฟ้าแบบลงลงลงต่ำไม่ถึง
เสียงต่ำจะเล่นยากต่ำ
และอีกอย่างหนึ่งลูกเอื้อนหรืออารมณ์เพลงอะไรเงี้ยค่ะมันต้องขยี้ยิ่งกว่านี้พี่ตั๊กฝากด้วยเพราะว่าพี่ตั๊กอยากให้มีทหารหญิงร้องเพลงเก่งๆอย่างเงี้ยสวยๆแบบนี้อีกนะ
นี
ขอบคุ
่
คะแค่นั้นเองค่ะลูกค้า
ณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนพระเอกแตนของเรา
อ่าแตนนี่ต้องมาอยู่กับพี่ค่ะเราจะเป็นตั๊กกะแตนน่านะคะ
ทำไมฮะ นะ
เขาฉลาดเลือกเพลงเลือกเพลงเข้าทางเขาไงเขาเป็นลิเกเก่าอ้าก็เลยตรงร่องเขาเลย
อ๋อ ลิเก ครับ
แล้ววันนี้หนูอ่ะมันสมกับชื่อเพลงกระต่ายอ้อนจันทร์แล้วแตนอ้อนจริงๆเลยทำได้ดีมากเลย
โอเคครับ
สำหรับน้องฟ้าไม่เป็นไรนะน้องแตนไปอยู่พี่ตั๊กน้องฟ้าไปอยู่กับพี่เป็นไก่ฟ้าจะลูก มีคู่ใช่ไหมตั๊กกะแตนไก่ฟ้าชื่นชอบชื่นชมน้องฟ้าหรือว่าหมู่ฟ้ามากนะครับสวยสง่าร้องเพลงคนก็อยากจะดูหนูร้องอยากจะฟังหนูร้องแต่วันนี้ตินิดเดียว
รักไม่เล่น รักไม่เล่น
ครับ
เพลงที่เลือกมามันไม่ค่อยส่งเราเท่าไหร่พี่รู้สึกว่าเหมือนหนูเนี่ยมาร้องเพลงโชว์ธรรมดาไม่ได้มาร้องเพลงประกวดเท่าไหร่ส่วนน้องตั๊กกะแตนตำข้าว
อืม
ชอบวิธีการร้องแล้วก็การเอื้อนการใช้เสียงวิธีการร้องของแตนนะครับแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยเสียงดีทั้งคู่นะฮะอ่ะเขาบอกว่าอย่าดูถูกตัวเองด้วยคำว่าทำไม่ได้
นั่น
หากคิดเพียงว่าทำไม่ได้สุดท้ายจะไม่ได้ทำอะไรเลยลืมไม่ถอยคิงกากีตาบ่อเล่งจอเตรียมเตรียมตาบ่อเล่งจอเลือจูบ่อเล่งจอ
คุณชมพูครับ
เสียงดีเลยน้องฟ้านะครับ
ครับ
อารมณ์ต่างๆ ที่มันเป็นเรื่องของ dynamic อารมณ์น้องฟ้าไม่ค่อยมีตรงนี้นะครับ
อารมณ์เพลง
การเอื้อนจะเป็นการเอื้อนแบบเอื้อนสวยธรรมดาผ่าน แต่มันไม่อิดออด มันไม่โอดครวญมันไม่รู้สึก ต้องไป ฝึกรายละเอียดเรื่องเหล่านั้น
เติมอารมณ์ อ่าโอเคร้องเพลงให้ละเอียดว่างั้น
นะครับ ส่วนน้องแตนก็เป็นคนเสียงดีอีกคนนึง
ครับ
แต่น้องแตนมามีจุดเด่นก็คือเวลาเขาร้องเนี่ย อารมณ์ออดอ้อน โอดครวญต่างๆของเขามันออกมาครบ เขาสามารถที่จะสื่อสารเนื้อเพลงออกมาได้ด้วยวิธีการร้องของเขาครับ
ครับโอเคเดี๋ยวช่วงหน้าได้รู้กันนะฮะเดี๋ยวเราไปชมโชว์พิเศษจากหญิงลีศรีจุมพลกับแชมป์ของเขาครับเบลล่าเชิญครับ
ครับ ใช่
บางลีลาต้องขอโทษบางอารมณ์ของคนโสดโปรดทำความเข้าใจ ไม่ต้องการทำให้โกรธแค่ให้รู้ว่ายังโสดจึงโหลดเพลงมารอสาย เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟนอ้อมแขนในคนเราขอบายบาย ขออภัยเข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้าน เฮ้เฮ้ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คนมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอ นี้ไม่มีสัญญาณ ตั้งค่าใจไว้เป็นแบบรอสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดขอโทษแล้วกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทรมา คนโสดให้โทรมา
สนับสนุนโดย แอล อี ดี จากแลมตัน นมเปรี้ยวดีไลท์ พัดลมมิล่า กล้องวงจรปิดวาตาชิ ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน